เดี๋ยว ผมว่า แจ่วบอกบอกพริกดิบแซ่บกว่าแซ่บกว่าบอกแบบสุก แบบ พริกสุกมันเป็นกินออกเป็นกินแบบ เหม็นเหงียดแงดจังได๋ แต่ว่าบอกพริกดิบนี่แซ่บกว่า อืม <laughs> อืม สอง ครับสวัสดีคุณลุงคุณป้าพี่บ่าวน้องบ่าวพี่สาวน้องสาวท่านขุนหรือว่าอเจ้าสุผู้สุคนครับ ครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินนี่ครับนี่ หอยหอยนางรมครับ หอยนางรม นี่นี่เครื่องเคียงมันนี่ผัก ผักกระถิน นี่ครับไฮไลท์ ไฮไลท์ครับนี่กินกับผักกะแยงครับนี่ นี่ เบิ่งว่ามันสิเข้ากันบ่ลองเบิ่ง นี่ครับอันนี้อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ อันนี้เป็นบักพริกดิบครับอันนี้ บ่บ่ได้เฮ็ดเองครับสั่งสั่งเพิ่นมาสั่งมามาจุดอันนี้บักพริกสุกครับ เห็นบ่น้อนี่พริกสุก นี่หอมเจียวนี่ มาครับมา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  เหนียวพริกเผา โอ้ เป็นตาแซ่บเลย นี่หอยหอยตัวใหญ่อยู่เด้ สั่งสั่งเพิ่นมา มาบัดนี้ นี่กินเห็ดคือกินคือเมียง กินคือเมียงไปเลย โอ้ เหนียวเดี๋ยวเผา อันนี้ลองลองน้ำจิ้มอันนี้ลงก่อน หลายอย่างเลย เอาคำแรกครับมาได้มาได้ อืม อืม เอาตรงนี้ โอ้ชื่อเลย เอาดีวะ อืม อืมจู่ๆ คือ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  นี่ไฮไลท์ อันนี้น้ำจิ้มบักพริกบักพริกดิบเอ้ยบักพริกสุกบักพริกสุก โอ้ยติดติดขัดขัดด้วยก็ เอา บานเนี่ย เอาบานเนี่ย <laughs> นี่ แล้วก็ทิ้งกับอ้อนดี เข้ากันครับ อืม ครับแบบ สั่งผลมาครับสั่งผลมาในในในเน็ต เขามาส่งให้ อืมน้อยใหญ่อยู่เด้ บรรยากาศค่ำๆครับนี่ สี่ห้าโมงแลง สะใจแบบนี้จังสะใจ อืม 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 รสอาหารนะครับ นะครับ แล้ว ผมว่า แจ่วบอกบอกพริกดิบแซ่บกว่าแซ่บกว่าบอกแบบสุก แบบ พริกสุกมันเป็นกลิ่นออกเป็นกลิ่นแบบ เหม็นแงดๆจังเลย แต่ว่าบอกพริกดิบนี่แซ่บกว่า อืม อืม เห็นผู้เดียวครับเนี่ยสาวที่เกตบ่อยู่ครับ เอาที่เกตไปทำงานผมหยุด หอยก่อน ลองผสมมึง ลองผสมมึงว่าเป็นจังได โอ้ไหลไหล ไหล อือหือ อืม สุดยอดครับ นี่อะไรอ๋อ เอา ปียครับมือพ่อละบัดนี้ อืม นะ เริ่มมาพี่น้องมัน เอาไม่มา อ่ะเยอะๆครับ เอานี่ไก่พ่อด้วยบัด อืม หาหน่วยครับหอย เอาไปหลายๆเอาเจียง เฮ้ยไม่มากินในทับพี่ <laughs> สอนภาษาใจ อื้อหือ เยี่ยมหน่อยพี่น้องมาเนี่ย พอแล้วไป เอาเหลือ พอแล้วบ่ไหวแล้วครับ ทำมาหลายคน สร้างมาซีตลับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้แหละครับฝากให้เด้อพี่น้องฝากกดติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนี้เลยครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ